แก้มห้อย แก้มย้อย ผิวคล้อยร่องลึก กรอบหน้าไม่ชัดเจน แก้ปัญหาเหล่านี้ได้ที่ Bella Clinic ค่ะ สวัสดีค่ะพลอยนะคะ วันนี้เนี่ยพลอยก็จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับเจ้าเครื่องตัวนี้เลยค่ะ นี่ Super Thermage ค่ะ วันนี้เนี่ยเราไปดูกันว่าเจ้าเครื่องตัวนี้นะทำงานกันยังไง ไปดูกันเลยค่ะ Super Thermage สุดยอดนวัตกรรมใหม่ล่าสุดแห่งการยกกระชับ ลดเลือนริ้วรอย ปรับรูปหน้า ส่งพลังงานลงไปในทุกระดับชั้น ลงลึกถึงชั้น SMAS และยังสามารถช่วยฟื้นฟูผิวได้อย่างตรงจุด ไม่เจ็บ ไม่ต้องพักฟื้น ไม่ต้องผ่าตัด เป็นนวัตกรรมยกกระชับผิว ที่มีประสิทธิภาพสูง เทียบเท่ากับการผ่าตัด คุณจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงทันทีหลังจากที่ทำ โดยเราจะพบว่าร่องแก้มของเราเนี่ยดูตื้นขึ้น ผิวก็ตึงกระชับ แล้วริ้วรอยก็ดูลดเลือนลงค่ะ กรอบหน้าคมชัดมากขึ้น หน้าเรียวเป็น V shape ทำให้หน้าเนี่ยดูเด็กมากยิ่งขึ้น เสมือนได้ย้อนวัยเลยละค่ะ